เนี่ย
กลับบ้านทั้งหมด
เอ้ยตายตัวเนี้ยโลขีดนะเว้ย
ไอ้ แม่ยายมึงอะเอากี่โล
ฮะ
แม่ยายมึงอะ
ไม่รู้
ให้ไปถามมาดิยังไม่นอนเนี่ยถ้าโลนึงอะเอาตัวเนี้ยไปตัวนึง
เออ
เนี่ย
เออนั่นน่ะโลขีดเลยนะเว้ยนั่นน่ะตัวนะ
เออ เออ
ลองชั่งดู
ไอ้
รอแล้วมั้ง
พี่มาเอาไว้ตัวเนี้ยไว้ทอดเช้า เพราะว่าเราไปใต้ไหมล่ะ
เออ
เออบ้าน
อืม
เอาไปบ้านผมตวง
อ่าไว้ตัวเพราะ
บ้านพี่ดอยตวงคนละตัว
พี่เอาตัวใหญ่เอาตัว
คนละตัว ที่เหลือมึงมึงมึงใครเอาใครที่ว่า
หากระป๋องไฟก่อน
เฮ้ย ให้ผมรับผิดชอบคนเดียวผมไม่เอานะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดเขาเขาเอา
นายพ่อตัวไหนตัวนั้นเนาะ
ไม่หมดอะที่เหลือเราก็แบ่งกันไป เอาแค่ที่คนเอา
เอามา
ที่เหลือเราก็แบ่งกันไป ไม่ได้บังคับให้มึงเอาไปขาย
โล
อันนี้กูเอาไว้ทำกินก่อนแล้วละ
ไฟน้องคน เอาป้องเขี้ยว เอ้ย เอา เออ ป้องเขี้ยวมาก็ได้ เนี่ย น้องคนหลงป้องเขี้ยวให้พี่ที
ตัวที่ยิบเป็นว่าโลคีดพวกเนี้ยก็ได้
อ่า
เอาดิ เอาสิ
เดี๋ยว เอามา
ใครแบบ
เนี่ย เราจะเอาตัวนี้กัน ดู ดูไว้นะครับ อันนี้ฝีมือดำนะ
ดำไม่เห็นมีรอยอยู่
ดำยิงอ่ะ เออ ดำยิง
ไม่มีรอยอยู่
หมี นี่ไง นี่ เนี่ย ตรงจุดเนี่ย เนี่ยเนี่ยมาโฟกัส
วางสิ
ดูทำเลย
เดี๋ยวทำเลย
เออ
เดี๋ยวเขาทำ
ทำเลย